สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชร Go to fishing ก็วันนี้เรามาใหม่ตรงนี้กัน เดี๋ยว ผมจะแนะนำทางที่ออกมาตรงนี้ ก็อันดับแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ทางที่จะมาจะยังไงอะไรยังไง ก็มาถึงหมายแล้วผมก็เตรียมเหยื่อเตรียมอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวเรา ไป ดูทางกันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาต่อกันครับเพื่อนๆเดินทางกันครับ ผมออกมาจากท่ายางนะออกมาจากท่ายาง อ่าผ่าน อันนี้ผ่านแยกวังไข่ แยกวังไข่ ก็จุดหมายของเราก็อยู่ที่ อ่าเป็น ตำบลบ้านซ่อง อ่าเอ้ยตำบลตำบลวังจันทร์ ตำบลวังจันทร์ วังจันทร์บ้านซ่องนี้แหละของอำเภอแก่งกระจาน ก็เดี๋ยวพอถึงตรงแยกตรงวงเวียนอะวงเวียนร้อยศพอะ เราก็เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา โอเคครับไปเดินทาง ตอนนี้ก็ถึง บ้านซ่องและบ้านซ่องเป็นตำบลวังจันทร์นะตำบลวังจันทร์ ผ่านหน้าโรงเรียนบ้านซ่องแล้ว ตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน ก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึง ถึงวงเวียน วงเวียนแล้วก็วิ่งตามวงเวียนเลี้ยวขวา เส้นทางนี้ก็เป็นสองเลนนะก็ใช้ ความระมัดระวัง ในการแซงการขับขี่การเดินทาง ก็ถึงวงเวียนแล้วไปทางอำเภอหนองหญ้าปล้อง ก็เข้าวงเวียนเลย เข้าวงเวียน ถึงมาแล้ว ก็สำหรับ อ่าหมายนี้นะ จะเป็นคนพื้นที่ซะส่วนมากนะที่ว่าจะรู้ เขาจะไม่ ไม่เปิดให้กับ คือคนที่อื่นนะ ไม่ค่อยจะรู้จักหรอกว่ามีอ่างอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าทางเข้าคือจะผ่าน บ้านคน จะผ่านที่ของ มีเจ้าของอะ ผ่านแล้วเดี๋ยวไปเข้าช่องนู้น จริงๆอะมันเข้าได้ก่อนถึงเมื่อกี้อะตอนที่มีรถออกมาเนี่ยมันเข้าได้ แล้วเดี๋ยวผมเข้าช่องหน้านี้แล้วกัน จำง่ายๆตรงเสา เสาสัญญาณ เสาสัญญาณโทรศัพท์นี่แหละ มีช่องทางเข้าสี่แยกเห็นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสันเลยนะบนสันเลย โอเคครับเดี๋ยว ยังไงแล้วก็ แนะนำทางมาทางเข้าอะไรก็ประมาณนี้จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไป ต่อครับข้างบน ไปดูกันครับว่า มีตัวไหม นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทางนู้นเลยนะทางที่หมอสายวิ่งไปนู้นเลยเพื่อนๆเราไปลงไม้แรกกันเลยครับ ผมจะตีไปทางช่องนู้นนะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่ามีตัวหรือไม่มีตัว โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวรอ ติดตามผลงานกัน โอเคครับมาแนะนำใหม่กันนิดนึง หมายนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะ เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติ ก็กว้างอยู่พอสมควรมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งนู้นก็กว้างอยู่พอสมควร ก็ มาแบบ New Normal นะ New Normal อันดับแรกคือสวมหน้ากาก ป้องกันโคโรนาไวรัส อ่าต่อมาก็ มาคนเดียวครับมาคนเดียว ข้างๆก็ไม่มีใครเลย นั่งก็นั่งคนเดียวกลางธรรมชาติ ไม่มีใครเลย นะ เดินทางเราก็เดินทางคนเดียว มาหาปลาเอาข้างหน้า วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายส่งท้ายปีเก่า ก็ยังไงแล้วก็อวยพรให้ทุกท่านเอาความทุกข์ความโศกทิ้งไปกับปีเก่า ปีใหม่ก็ ชีวิตการงานหน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง ก็ยังไงแล้วก็หากับแก้มสักนิดนึงเย็นนี้ หากับแก้มเย็นนี้สักหน่อยนึงไม่รู้ว่าจะพอมีตัวไหม โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามกัน เพื่อนๆ ก็จากที่นั่งมาสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีได้แล้วก็ยังไม่มีตอดนะ ก็ยังไงแล้วก็เป็นหมายใหม่นะหมายใหม่ ผมก็ไม่เคยมาเลย และอีกอย่างคือคือมาดูสถานที่อย่างเดียววันก่อนเนี้ย มาดูสถานที่แต่ไม่ได้หลงเหยื่อไม่ได้หลงอะไร ก็เป็นหมายใหม่อาจจะไม่มีตัวให้เพื่อนๆเห็น ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็ยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคนที่ว่าติดตามกันมานะ ก็ โอเคครับรอดูกันต่อไป หรือไม่ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะเอาเหยื่อชุดแรกขึ้นก่อนแล้วก็ลอง เหยื่อชุดที่สอง อาจจะออยไปในตัวชุดแรก โอเค โอเคเพื่อนๆจากที่นั่งมาชั่วโมงกว่าตรงนี้ ไม่มีตอดเลยนะไม่มีตอด ก็ เดี๋ยวผมก็จะย้ายไปฝั่งนู้น มันมีเหมือนกับเป็นทางกั้นนะนะแต่ว่าผมน่าจะตกทางสั้นๆ ทางสั้นๆนู้นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้มีน้อง มีน้องมันขี่รถเข้ามาน่าจะเป็นเด็กแถวนี้แหละ ก็บอกว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมี ปลาไม่ค่อยมี แต่ส่วนมากที่เขาจะได้อยู่จะได้อยู่ฝั่งนู้น ก็ เดี๋ยว ย้ายใหม่กันนี่ฟ้า อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้น โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลงเหยื่อกันดีฟ้าครับ ลมค่อนข้างจะแรงนะตรงเนี้ย ก็ไงแล้วก็ ติดตามครับ มีตอดเพื่อนๆมีตอด เป็นนิมิตหมายอันดีมีตอด นี่ครับคอยดูกันว่าจะได้ตัวไหม มาแล้วเพื่อนๆแต้มแรกแต้มแรก แต้มแรก เป็นตะเพียนนะตะเพียน โอ้ โอเคถือว่ายังไม่ฟาวนะไม่ฟาว ไม่ฟาวครับแต้มแรกมาแล้ว ตะเพียนไซส์งามๆเลย โอเคครับเพื่อนๆ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบภารกิจเพียงเท่านี้ อ่าตอนนี้ก็ตะวันเริ่มใกล้ตกแล้ว อ่าหมายนี้ก็เป็นหมายใหม่นะมาครั้งแรก ก็สงสัยจะ แต้มเดียว ก็อย่างไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หมายใหม่เราไม่เคยมาลงเลย และอย่างปลากินเหยื่อชนิดไหนอะไรยังไง ก็ไม่รู้เลย อะไรเงี้ยก็เลยใช้เหยื่อลำทั่วๆไป อ่าก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ถือว่าไม่แห้ววันนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ